อ่ะโหเฮ้ย รู้สึกว่าหุ่นพวกนั้นมันหายไปแล้วเจ้านายครับพวกมันไปแล้วครับ โอเคจนฉันกำลังไปนะครับ เร็วๆหน่อยนะครับ ได้เลยจ้ะได้เลยอ่ะ อ่ะขุดไปขุดไปขุดไปเอา อ่าได้ละ เอามันหายไปไหนหมดแล้วอ่ะ มาดูสิครับ ตอนนั้นมันหายไปแล้วอ่ะ อืมมีใครบาดเจ็บหรือเปล่าเนี่ยโอ๊ยโก ผมว่าไม่น่ามีใครนะครับ โอเคเข้าใจละ เออแล้วตอนนั้นผมลืมบอกพี่ไมค์เลยอะไรเหรอ คือตอนผมไปสำรวจห้อง Parts and Service อะ ผมไปเจอห้องเล็กๆอยู่ข้างๆฟ็อกซี่ด้วยอู้จริงเหรอรีบพาพี่ไปดูเร็วอ้าวทำไมครับ ก็ ไม่รู้อ่ะอาจจะเจอเกี่ยวกับตัวตนของน้องอ่ะพี่ก็เลยต้องรีบไปดูอ๋อรีบมาเลยครับอืม อ่าแล้ว แล้วบอลลูนบอยกับอุ้ยบอลลูนบอยกับบอนนี่เป็นไงบ้าง ก็ สบายดีครับไม่ได้เจ็บตัวอะไรมากครับ สบายดีครับหายห่วงเลยครับโอเค มาตามมาครับพี่ไม้เดี๋ยวผมจะพาไปครับได้เลยได้เลย เนี่ยครับพี่ไม้ห้องที่ผมพูดถึงอะ เอิม พี่ว่าน่าจะมีอะไรอยู่ข้างในเนาะแต่เราไม่มีอุปกรณ์ที่เปิดมันได้เลยสิ แต่ผมมีนะนี่ไง Sonic Screwdriver ที่ตัวผมเองในอดีตให้ผมมาเนี่ยอันเนี้ย โอ้อันนั้นนี่เองลองใช้มาเปิดประตูสิได้ครับ อืมเสียงอาจจะบาดหูหน่อยชึบ อ่า อ่าแค่แป๊บเดียวเองอะ พี่ไม้ตามเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวนะ เฮ้ยพี่ไม้ผมเจออะไรไม่รู้อะ อะไรล่ะบอกมาสิบอกลักษณะของมันมา มันเขียนข้างบนว่า police public call box นะครับ ฮะ นี่น้องจะหมายถึงอะไรอะ จากที่ผมดูลักษณะแล้วมันเหมือนตู้โทรศัพท์อะครับ ตู้โทรศัพท์ตู้โทรศัพท์สีอะไร สี ออกน้ำเงินฟ้าๆครับ ไม่ผิดแน่ ฮะ หมายถึงอะไรครับไม่ผิดแน่เลยเนี่ย ด็อกเตอร์ ด็อกเตอร์ ด็อกเตอร์เขามาที่นี่ก่อนแล้ว ฮะหรือเขาก็ปลอมตัวเป็นมนุษย์ ก็คือน้องไง โอ้ อย่างนี้นี่เองเข้าใจแล้ว อ่าเดี๋ยวผมปิดประตูตรงนี้ไว้ก่อนนะเผื่อพวก animatronic มันจะมาโอเคไอเดียจำโอเค แล้ว อ่ะตามมาครับเราไปดูเรากลับที่เดิมเถอะเออไม่ต้องไปดูแล้วอืมได้เลย พี่ไม้ว่าไอ้ตู้สีฟ้าที่อยู่ในห้องน้ำใหม่มันคืออะไรเอ้ย พี่ไม้ เออเออเออโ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 อ แก เจ้าพับเห็ด แกทำอะไรกับพี่ไม้เนี่ย ฉัน มันตบหัวพี่ หนีไปซะ ไม่ ผมไม่หนี ผมจะไม่ถอยอีกแล้ว ผมจะไม่ทิ้งใครอีก ผมสัญญาไว้แล้ว สัญญากับเคยเรื่องนี้ไว้ช่างทีหลังครับ เออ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 เจ้าพระเพชร แกอยากสู้กับฉันนักใช่ไหม เออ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  แกมันไอ ตัว บดยุทธที่ ที่ขี้ขาด เอาแต่ดิ้นรนหาทางรอด แต่ว่าในที่สุดก็ไม่รอด อืม เจ้าพระเพชร ที่จริงเราเราเป็นเพื่อนกันไม่ใช่เหรอ ตอนไหนล่ะ ก็ในอนาคตอะ เออแต่นี้มันอนาคตไหม นี่ปัจจุบันครับ ก็ใช่ไง อืม งั้น เออ เฮ้ยทำไงดีเนี่ย ถ้าเกิดเราเรียกบอนนี่กับบอยบอลลูนบอยแล้วก็ มันคงฆ่าพี่ไม้แน่งั้นทำไงดี อ่ะถูกแล้ว พี่ไม้ครับเอาเลยรู้เซน พี่ไม้ช่วยบอกหน่อยสิครับว่าไอ้ screwdriver ที่ผมได้มามันสามารถรบกวนระบบวงจรพวก อะไรแบบนั้นได้ไหมครับ ก็น่าจะได้มั้ง โอเค คิดแผนเด็ดออกแล้วย่าย่าแกทำอะไรกับฉันเออเออ โอ้เส้นเจ๋งมากเลย โอ้โห ดูโอ้โห นิ่งไปเลยอะเตะสักทีเลยดิหมันไส้จริง อ่า อ่ะพี่ไม้ลุกขึ้นมาได้แล้วครับ อ่ะ อ่ะ อืม ขอบคุณมากนะเซน และนั่นก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อตะเกียแหละ อืม เข้าใจกันนะ อืม อ้าว แล้วทำไมเจ้านายไม่ยอมเรียกพวกเราล่ะ โกฉันกลัวว่าถ้าเกิดฉันเรียกพวกนายแล้ว ไอพี่พระเพจมันจะฆ่าฆ่าพี่ไม้อะดิ ฉันก็เลยต้อง จัดการด้วยตัวเองอะ อืมสุดยอดเลยครับเจ้านาย แต่เจ้านายครับ เจ้านายใช้ไอ้ screwdriver นั้นน่ะเหรอ ใช่แล้ว มันสามารถรบกวนระ ระบบวงจรหุ่นยนต์พวกนี้ได้ด้วยอ่ะ อืม อย่างนี้นี่เอง อืม โถ่ย โถ่ยทำไมทำไมเราไม่ได้สักที ทำไมเราถึงบังคับไม่ได้สักที โถ่ย โถ่ ไอ้เส้นมันไปถึงไหนแล้วเนี่ย โอ้แต่เราต้องรีบไป อ่าตึ๊ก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  อ่าต้องปุ่มนี้แน่ๆเลยอย่า เอาแล้วนะทุกคน งั้นเดี๋ยวฉันจะเล่าทุกอย่างเลยแล้วกันว่าทำไมฉันถึงรู้เรื่องชื่อพวกนายและทำไมฉันถึงรู้ว่าที่นี่คือที่ไหน อู้เล่าเลยเซนเล่าเลย พี่อยากรู้อยู่ ใช่ครับเจ้านายเล่าเลยเล่าเลยครับเจ้านาย คือเรื่องมันเป็นอย่างนี้นะ คือเออคือพี่ก็จำไม่ค่อยได้สักเท่าไหร่นะ แต่ว่าก็ มันก็ เออ เฮ้ยนั่นเสียงอะไรเฮ้ย ในที่สุด ฉันก็ย้อนกลับมาในอดีตที่ไอ้เซนย้อนมาแล้ว และตอนนี้ เหลือสิ่งเดียวที่จะต้องทำ นั่นก็คือ จัดการเจ้า Zen Walan ให้ได้